ช่างขอเมาส์มาเมาส์นะคะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ วิธีทำผมง่ายๆแบบคาวาอินะคะ น่ารักน่ารักค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ก็แค่ถักเปียนะคะสองข้างค่ะ แล้วข้างบนนะคะ ตอนนี้นะคะนิยมมากเลยค่ะ หัวหอมหัวพองนะคะ ง่ายค่ะ ยีข้างบนนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเกียวโกะเกียวโกะ แค่นี้นะคะสวยๆง่ายๆค่ะ นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่สเปรย์มากนะคะ แล้วก็ทำให้พองๆนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เปียมากๆนะคะ ก็ถักให้มันหลวมๆกว่านี้ได้ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้ามารีวิวผมใหม่ค่ะ บ๊ายบาย